สวัสดีครับ อ่านะครับก็สวัสดีเช่นเคยนะครับ อ่านะครับใบเตยนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำนะครับ ทำใบเตยแบบนี้นะครับ จะได้ประโยชน์สองต่อเนาะ อ่านะครับให้ดูกันก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นใบเตยนะครับ อย่างที่รู้กันแล้วนะครับใบเตยก็ จะให้ทั้งกลิ่นหอมและก็เป็นพืชสมุนไพรนะครับ อ่านะครับที่ผมบอกว่าทำแบบนี้ได้สองต่อนะครับมาดูกันเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นใบเตยนะทำตามที่เห็นเลย ไม่มีเคล็ดลับอะไรมากมายนะครับ อันนี้เป็นใบเตยหอมนะครับใบเตยหอมสดๆจากต้นนะครับนำมาล้างน้ำและก็หั่นนะครับหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ หาตะกร้าสักลูกหนึ่งเนาะ แล้วก็เก็บไว้แบบนี้นะครับ อ่านะครับประโยชน์สองต่อเป็นยังไงครับประโยชน์สองต่อนะครับก็คือต่อที่หนึ่งครับเมื่อเรานำมานะครับใส่ไว้แบบนี้แล้วก็ ดูมุมนี้นะครับมุมนี้ก็เป็น มุมหนึ่งของ ของในครัวนะครับเราก็ นำมาวางนะครับบริเวณไหนก็ได้เนาะวางแบบนี้ครับ มันจะได้กลิ่นหอมนะครับอ่านะมันจะได้กลิ่นหอมเลย โอเคนะครับต่อที่หนึ่งก็คือได้กลิ่นหอมนั่นเองนะครับทำแบบนี้เนาะ อ่าต่อที่สองครับ อ่าเราวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับอ่าต่อที่สองครับมาดู อันนี้เป็นกระติกน้ำร้อนนะครับธรรมดาเนาะอ่าแต่ละบ้านก็ต้องกินน้ำร้อนกันนะอ่าต่อที่สองก็ คือ โอเคครับ บีบน้ำร้อน อ่า ก็คือนำใบเตยนะครับ สักชิ้นหนึ่งนะครับที่เราหั่นวางไว้เนาะ ก็ใส่นะครับในน้ำร้อนแบบนี้ครับนำไปดื่มนะครับนี่คือต่อที่สองนะครับ อ่าทำแบบนี้นะครับได้ประโยชน์สองต่อจริงๆครับ และก็ อ่า อันนี้ก็ยังกินไม่หมดนะครับ เราก็กินน้ำร้อนนะครับในแต่ละวันก็กินบ่อยอยู่แล้วนะครับเราก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับมันก็หมดเนาะ อ่ามันก็หมดเราก็ไปใส่นะครับไปตัดใบเตยอันใหม่นะครับมาวางไว้ อ่าน้ำร้อนก็ได้ดื่มนะครับกลิ่นหอมก็ได้ ช่วยนะครับ ประมาณนี้ในบริเวณครัวนะ อ่าโอเคครับ ประโยชน์สองต่อนะครับทำแบบนี้เลย โอเคนะครับคลิปนี้หากถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะนำน้ำร้อนนะครับ ไปดื่มนะครับโอเค